ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ปฐมฌานเป็นที่หลบภัย จากมาร ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับปฐมธรรมหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ยี่สิบสาม หน้าที่สี่ร้อยห้าสิบข้อที่สองร้อยสี่สิบสาม พระผู้มีพระภาคได้ตรัสข้อความปรารภการสงคราม ระหว่างเทวดากับอสูร ถ้าฝ่ายใดแพ้ถูกไล่ติดตามไป จนถึงภพ เป็นที่อยู่แห่งตน ก็จะพ้นจากการถูกไล่ติดตาม แล้วตรัสต่อไปอีกว่าภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สมัยใดภิกขุ สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้น ภิกขุ ย่อมคิดอย่างนี้ว่า ในการนี้ เรามีตนอันถึงแล้ว ซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ มารจะไม่ทำอะไรได้ ภิกขุทั้งหลายแม้มารผู้มีบาปก็คิดอย่างนี้ว่า ในการนี้ ภิกขุมีตนอันถึงแล้วซึ่งที่ต้านทานสำหรับสัตว์ผู้กลัวอยู่ เราจะทำอะไรไม่ได้ ในกรณีของทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน ก็ได้ตรัสไว้อย่างเดียวกัน